พี่น้องครับพอดีวิดีโอเมื่อกี้มันตัดผมก็ต่อ ผมไม่ได้สังเกต <laughs> ต่อครับเดี๋ยวอันนี้ก็เดินไปดูอีกที่หนึ่ง ไปดูปลาอีกที่หนึ่ง นะครับ เก็บบรรยากาศไปด้วยครับพี่น้อง <coughs> เก็บบรรยากาศ ตามคันนาดูข้าวดูปลากันไป นะครับ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับเขาใช้ชีวิตกันอยู่แบบนี้ ชาวบ้าน ไม่มีงานมีการทำหมายความว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร ก็ ต้องทำมาหากินตามฤดูกาลของมันแบบนี้ ยามหน้าฝนก็อุดมสมบูรณ์หน่อยนะครับ ก็มาหากบหาเขียดหาปลา ตามภาษาแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ หาโดยไม่ต้องใช้เงิน คือหา หากินได้ตามธรรมชาติ นะครับ เป็นชีวิตที่มีความสุขมากครับพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาหา พ่อบ้านก็จะมาหาปลา แม่บ้านก็หุงหาข้าวอยู่ที่บ้านรอ นะครับ มีกับข้าวกับปลาก็เอาไปก็แม่บ้านเขาเป็นคนจัดการ นะครับก็จะเป็นแบบนั้น ซึ่งต่างจากสังคมคนเมืองสังคมคน เอ่อเป็นลูกจ้างเขา ตื่นเช้าขึ้นมาแต่เช้า โดยเฉพาะคนกรุงเทพนะครับพี่น้อง บางคนต้องตื่นแต่ตีสี่อย่างเงี้ย เพื่อที่กุลีกุจอไปทำงาน ไปเป็นลูกจ้างเขา เพื่อหาเงินไปซื้อ แต่ ชาวบ้านไม่ต้องครับ เช้าขึ้นมาก็หาเอาตามธรรมชาติ เออผมมาคิดดูแล้วเออ อยู่บ้านนอกบ้านนาเราก็ดีนะไม่ต้องใช้เงินเลย ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา ไม่ต้องไป เอ่อทำตามกฎ ตามเกณฑ์ที่เขาวางเอาไว้นะครับ บริษัทเขาจ้างเรา มีคนอยู่มากมายมีลูกลูกจ้างอยู่มากมาย เขาก็ต้องมีสังคมมีกฎมีเกณฑ์เพื่อให้พนักงาน ปฏิบัติตามกฎตามเกณฑ์นั้นให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบ ต่างจากชาวไร่ชาวนาชาวบ้าน ไม่ต้องมีกฎมีเกณฑ์นะครับหากินได้ตามธรรมชาติ อยากมาก็มาอยากไปก็ไปใครมีก็ แบ่งปันกัน นะครับ เป็นสังคมแบ่งปันที่มีความสุขจริงๆหมอกเห็นไหมพี่น้อง น้ำค้าง น้ำค้างตอนเช้าเนี่ยผมให้พี่น้องดูเนี่ยตอนเช้า น้ำค้างมันลงเยอะเลยนั่นน่ะ ลงเยอะมากน้ำค้างตอนเช้า อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดู ก็ดักปลาอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เสียงอาจจะมี สั่นมีไหวนะพี่น้อง ไม่เป็นไรนะผมแค่อยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ดู วิวทิวทัศน์ที่ดูนั่นนะ นะฝั่งนู้นก็มีรถมาอีกของนั่นน่ะก็มานาแบบนี้ครับ มานาแบบนี้ ยุคนี้สมัยนี้ถึงแม้ว่า เออที่เรียกอะไรนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ตามชนบทก็จริงตามท้องไร่ท้องนาก็จริง <coughs> แต่บางอย่างมันก็เปลี่ยนไปคือพวกวัตถุนิยมนะครับเรียกว่าวัตถุนิยมเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ พวกเรา คือ ต้องมีพวกนี้มาเพื่อ ความสะดวกนะครับ ถ้าเป็นยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ย สมัยที่ผมยังเด็กๆผมจำได้ ไม่มีหรอกครับพวกนี้ ใครได้นั่งเกวียนนี่ก็สุดหรูแล้ว <laughs> นี่จะเดินมา นี่จะเดินมาครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปกับคันนี้ต่อสัญจรไปกับ นี่ครับซาเล้งเรียกว่าซาเล้ง อ่า เดี๋ยวผมก็จะไปกับคันนี้คือผมจะตาม พี่ไปดูว่า เป็นยังไงผมก็อาศัยไปกับเขาคันนี้เก็บ บรรยากาศให้พี่น้องดูด้วยครับ อ่างั้นกันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ